สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะ สอนคำสั่งนะครับยังอยู่ในภาคของคำสั่งอยู่นะครับ วันนี้จะสอนคำสั่ง2คำสั่งนะครับเป็นคำสั่งที่ คล้ายๆว่าจะเป็นฝาแฝดกันแล้วก็ใช้บ่อยมากเลยนะครับ คำสั่งแรกนะครับที่จะสอนก็คือคำสั่ง copy นะครับ copy ตัวนี้นะครับ นี่ นะครับทำซ้ำนะครับ copy นะครับ โอเคนะครับ นะครับพอเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับก็เหมือนเดิมนะครับไปที่ไฟล์นะครับ new นะครับแล้วก็เลือก AutoCAD นะครับ ตัวสั้นนะครับ .dwt นะครับตอบ open ไปนะครับ โอเคมาละนะครับ โอเคนะครับคำสั่ง copy เนี่ยมันเป็นคำสั่งที่อยู่ในหมวดของ modify นะครับพอ modify ปุ๊บ ก็ต้องมีวัตถุก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสร้างวัตถุขึ้นมาหนึ่งอัน เอาเป็นวงกลมนะครับวงกลมนะครับคลิกไปที่ ไอคอน circle นะครับคลิกจุดที่1นะครับแล้วก็ ลากมันออกมาแบบนี้นะครับ บังคับ F8 นะครับ เพื่อที่อะไรเพื่อให้มันเข้าแกนแล้วก็เราจะได้เห็นระยะด้วยว่ามันออกมาสักเท่าไหร่นะครับ ผมเอาออกมาสัก2แล้วกันนะครับ2โอเคจบได้วงกลมหนึ่งอันนะครับ copy เนี่ยนะครับเป็นคำสั่งที่ใช้ ทำซ้ำนะครับพอบอกว่าทำซ้ำเนี่ยมันจะไม่ค่อยคุ้นนะก็คือ copy นั่นแหละนะครับวิธีการใช้ก็คือเข้าไปคลิกที่ไอคอน copy ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ คลิกเลยคลิก พอคลิกแล้วนะครับเลือกวัตถุนะครับเลือกวัตถุวิธีการเลือกวัตถุเนี่ยผมเคยอธิบายไปหลายรอบแล้วแต่ก็จะเน้นอีกทีหนึ่งนะครับวิธีเลือกวัตถุก็คือเลือกแบบตรงๆแบบนี้ก็เลือกแบบซิงเกิลไปเลยนะครับคลิกไปที่วัตถุนะครับในกรณีเนี้ยในหน้าจอเราเนี้ยตอนนี้นะครับมันมีวัตถุเดียวนะครับเราก็เลือกอันเดียวพอพอใจปุ๊บ enter นะครับ enter เสร็จปุ๊บนะครับกำหนดจุดนะครับจุดที่1จะสมมุติว่าให้มันเป็นจุดว่าจุดที่1จากตรงไหนนะครับสมมติว่าจากตรงนี้นะครับคลิกไปนะครับแล้วก็ ขยับเมาส์ออกมา ถ้าอยากให้เป็นแนวแกนแบบนี้นะครับก็บังคับ F8 ไว้ถ้าเกิดอยากให้เป็นอิสระก็ปลด F8 ปลดโหมดออโต้ไปนะครับ เวลาเราขยับไปเนี่ยนะครับจะสังเกตว่า ไอ้วงกลมตัวที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันรับหน้าจอไปแล้วเห็นไหมครับเราสามารถใช้เมาส์กลางช่วยได้นะครับกลิ้งเข้ากลิ้งออกยังทำงานได้อยู่นะครับหรือแม้กระทั่งกดค้างได้โบกมือไหวๆแพนไปแพนมาอย่างนี้ได้นะครับแล้วเราก็วางวัตถุได้คลิก นี่เห็นไหมครับนี่คือการ copy นะครับ ครับ เอาใหม่นะครับ ผมเลือก copy ปึ๊บ จะเห็นว่า copy ของผมตอนนี้นะครับมันมีปัญหานิดนึงคือมัน copy ทีเดียวนะครับถ้าเป็นของเครื่องอื่นเนี่ยมันจะเป็น copy แบบ multiple นะครับเดี๋ยวผมจะแก้แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ copy ของผมจะเหมือนของทุกๆคนละนะครับเอาใหม่นะครับ เอาใหม่ผมลบทิ้งนะครับเหลืออันเดียวก่อนนะครับ เข้าคำสั่ง copy นะครับวิธีเข้าคำสั่งก็คือคลิกที่ไอคอนหรือพิมพ์ co นะครับ co และ enter นะครับที่ command bar ก็จะเกิดคำสั่ง copy นะครับพิมพ์ co และ enter นะครับ co และ enter นะครับ คำสั่งจะบอกว่า copy select object ให้เลือกวัตถุในกรณีนี้มีวัตถุเดียวนะครับเลือกเลยอันเดียวคลิกอันที่1นะครับคลิกอันเดียวพอพอใจแล้วนะครับให้ enter enter ที่เมาส์นะครับ นะ enter ที่เมาส์ขวาปุ๊บกำหนดจุดนะครับ command bar บอกว่า specify base point นะครับนะ or displacement นะครับไม่ต้องสนใจ displacement กับ mode ไม่ต้องสนใจเลยนะครับไม่ได้ใช้นะครับนะ specify base point ก็คือจุดแรกนะครับว่าเราจะ copy จากตรงไหนไปตรงไหนนะครับอ่ะตอนนี้เรากดมั่วๆไปก่อนได้นะครับจากตรงนี้นะครับจากเอากึ่งกลางวงกลมตรงนี้เลยก็ได้นะครับคลิกแล้วก็ลากมันออกมานะครับแล้วก็วาง ตอนนี้ copy เนี่ยนะครับมันอยู่ในโหมดของ multiple multiple ก็คือจะทำกี่ตัวก็ได้ที่คุณพอใจคลิกคลิกคลิกพอพอใจแล้วก็กดอะไรครับ enter นะครับนี่คือวิธีการ copy นะครับมาดู copy อีกวิธีหนึ่งนะครับ เข้าคำสั่ง copy นะครับ คลิกนะครับเลือกวัตถุนะครับ ผมก็ยังเลือกอันเดียวอยู่เนาะนะครับเลือกอันเดียวจะได้เข้าใจง่าย enter นะครับคลิกจุดที่1นะครับ ผมอยากให้มันออกมาตามแนว x แนวแกน x นะครับบังคับ F8 Auto เปิดไปปุ๊บผมอยากให้มันออกมาสัก8หน่วยผมก็พิมพ์เลข8 enter เลข8แล้วก็ enter เห็นไหมครับตัวต่อมานะครับผมอยากให้ออกมาอีก8หน่วยอย่าลืมนะครับ <coughs> ตัวเนี้ยนะครับมันห่างกันเนี่ย8ถ้าผมอยากได้ออกมาอีก8ต้องเป็นเท่าไหร่ครับต้อง8บวก8คือเท่าไหร่16นะครับนะถ้าคุณมัวแต่พิมพ์8มันก็จะมาซ้อนกันนะครับผมก็ต้องพิมพ์16อีกอันผมพิมพ์20นี่เห็นไหมครับมันก็จะห่างออกมาตามระยะแสดงว่า Copy เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างกำหนดระยะก็ได้นะครับอิสระก็ได้นะครับจะเอากี่ตัวก็ได้นี่คือคำสั่ง Copy นะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมจะเลือก Copy แบบหลายๆตัวบ้างนะครับเข้าคำสั่ง Copy ครับ ปึ๊บคราวนี้ผมเลือก อันที่1อันที่2พอใจยังนะครับนะยังไม่พอใจผมเลือกอันที่3 ถ้าผมเลือกแบบนี้มาทางนี้เรียกว่าอะไรถ้าครอบหมด ถ้าครอบหมดแบบนี้ ถ้าครอบไม่หมดแบบนี้ Windows ไม่มานะครับแบบนี้ไม่มานะครับแต่ถ้าครอบ crossing โดนนิดเดียวไปด้วยนะครับนี่ผมเลือกเสียตัว enter กำหนดจุด base point นะครับแล้วก็กำหนดจุดเลยครับจุดวางนะครับ second point นะครับพอใจยังถ้าพอใจแล้วผม enter จบเลยนะครับนี่คือคำสั่ง copy นะครับนะ พอ copy แล้วนะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมจะสอนนะครับ <coughs> เป็นคำสั่งที่มาคู่ ใช้เยอะนะครับคู่กันเลยคือคำสั่ง move ครับตัวนี้นะครับ copy และ move เอ๊ะทำไมอาจารย์ทำไมคุณครูสอนข้ามไปข้ามมานะครับ ไอคอนมันก็เรียงของมันไปแบบนี้แหละนะครับแต่วิธีการใช้มันเหมือนกันนะครับ move เนี่ยนะครับ เป็นคำสั่งที่ใช้สำหรับการเคลื่อนที่วัตถุการขยับวัตถุนะครับดูเลยนะครับวิธีการใช้คำสั่ง move ง่ายมาก คลิกที่คำสั่ง move ไอคอน move เลือกวัตถุผมคลิกเจ้าคู่นี้เลยดูผมเลือกแบบ crossing เลยไหมครับเนี่ยผมเลือกแบบ crossing ผมจะเอาคู่นี้ปุ๊บเนี่ยเสร็จปุ๊บผม move มันออกมาคลิกออกมาแบบนี้ จบคำสั่งเลย คำสั่ง move กำหนด base point 1 ครั้งแล้ว second point 1 ครั้งเท่านั้น นะครับเอาใหม่นะครับ คำสั่ง move นะครับเข้าคำสั่งวิธีเข้าคำสั่งก็คือไปที่ไอคอน move ตรงนี้นะครับหรือพิมพ์ M แล้ว enter นะครับที่คีย์บอร์ดเนี่ยนะครับพิมพ์ M นะครับแล้ว enter enter นะครับพอ enter เสร็จโอ้โทษครับ enter เสร็จก็จะได้คำสั่ง move มานะครับนะฮะโอเค เลือกวัตถุนะครับผมเลือกอันนี้นะครับเลือกอันนี้เลือกอันนี้นะครับ2อันพอใจแล้วผม enter คลิกจุดที่1นะครับจะ move จากไหนไปไหนล่ะก็คือจากตรงนี้นะครับเราออกมาตรงนี้ ถ้าอยากให้เป็นอิสระก็ปลด F8 ปลดปุ่ม Auto ซะนะครับขยับมาและจบคำสั่งทันทีนะครับ move ก็คือ1ขยับนะครับได้แค่ครั้งเดียวถ้าอยากขยับต่อก็ต้องเบิ้ลคำสั่งแล้วเข้าไปใหม่นะครับโอเคนะครับคิดว่า เจ้า copy กับ move เนี่ย ไม่ยากแต่ใช้เยอะนะครับ อ๋อผมถามนิดนึง ที่เป็นบ่อยๆเลยนะครับดูนะครับ ผมจะลบให้หมดเลยนะครับ คือนักเรียนเนี่ยนะครับเวลาใช้งาน AutoCAD เนี่ยนะครับขอให้นักเรียนมีสตินิดนึงนะครับ ดูนะครับผมเข้าคำสั่ง move ก่อนนะครับผมคลิกนะครับคำสั่ง move เลือกวัตถุ นะครับเสร็จปุ๊บ enter enter ที่เมาส์นะครับปุ๊บ ผมคลิกจุดที่1นะครับ จุดที่2นี่ผมต้องคลิกนะครับต้องคลิกเนี่ยต้องคลิกแบบนี้มันถึงจะย้ายจากจุดที่1มาจุดที่2นะครับแบบนี้ นะแต่บางทีที่ผมเจอเนี่ยนะครับเข้าคำสั่ง move นะครับเลือกวัตถุนะครับ enter คลิกพอคลิกตรงนี้เนี่ยนะครับคือแบบมั่ว ลังเลอะมั่วปุ๊บแล้วกดปุ่ม enter ดูนะครับผมจะกดปุ่ม enter นะครับผมต้องจงใจกดนะ1 2 3เมาส์ขวา enter เห็นไหมครับมันจะไม่ลงตรงตำแหน่งที่เรากด enter มันจะดีดไป copy ก็เหมือนกันนะครับเพราะนั้นหลายคนเนี่ยจะมีเวลาเขียนไปเยอะๆงานจะกระเด็นวัตถุพวกนี้มันจะกระเด็นกระเด็นกระเด็นออกไปนะครับเนี่ยไอ้วัตถุ พวกนี้นะครับจะกระเด็นกระดอนแบบ ไปอยู่ตามมุมตามซอกทำให้ไฟล์มัน ภาพ drawing area เนี่ยเจ้าสีดำเนี่ยมันใหญ่มากนะครับนะเพราะฉะนั้นขอให้เราเนี่ยตั้งสตินะครับถ้าเกิดเหตุการณ์แบบเมื่อกี้นะครับ move ปึ๊บปึ๊บเอ้ยทำผิดกระเด็นไปไกลนะครับให้นักเรียนกด undo กลับมานะครับ นี่มันก็จะกลับมาที่เดิมนะครับนะแค่นั้นเองพยายามมีสตินะครับฝึกบ่อยๆนะครับฝึกบ่อยๆนะครับ